ส่วนในกรณีที่กลุ่มบุคคลกลุ่มต่างๆนะคะจะเดินมีข่าวมีกระแสข่าวว่าจะเดินทางไปยื่น หนังสือต่างๆนะคะให้กับประธานาธิบดีสหรัฐนะคะรวมทั้งกลุ่มของม็อบเสอ้ายเองนะคะก็ก็ไม่เป็นไรนะคะก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติการเดินทางเยือนของผู้นำสหรัฐไปในพื้นที่ต่างๆทั่วโลกนะคะก็จะเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วที่กลุ่มบุคคล กลุ่มเคลื่อนไหวทางสังคมกลุ่มเคลื่อนไหวทางการเมืองในประเทศต่างๆจะเดินทางเข้ามายื่นหนังสือถึงผู้นำสหรัฐนะคะเพราะว่า ก็จะทำให้ข้อเรียกร้องของกลุ่มนั้นนะคะได้รับความสนใจจากสื่อมวลชนทั่วโลกก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติเป็นสิทธิ์ของท่าน ทำได้แล้วก็ไม่ส่งผลกระทบแต่อย่างใดต่อความเชื่อมั่นของรัฐบาลไทยรวมถึง ในส่วนของ การเดินทางเข้า หมายถึงว่าในเรื่องของการที่จะเดินทางยื่นหนังสือหรือว่าการสื่อสาร โดยใช้ช่องทางใดก็แล้วแต่ไปยัง ผู้นำสหรัฐนะคะพรรคเพื่อไทยก็อยากจะฝากข้อคิดถึงกลุ่ม กลุ่มบุคคลต่างๆที่จะกระทำเช่นนั้นนะคะให้นึกคำนึงถึงภาพลักษณ์และผลประโยชน์ของประเทศชาติเป็นสำคัญค่ะ ในส่วนของ จุดยืนนะคะของ พรรคเพื่อไทยต่อการชุมนุมของม็อบสนามม้าที่นำโดยเสอ้ายนี้นะคะ เราก็ยัง ยืนยันคำเดิมนะคะว่าเราก็เชื่อมั่นในสิทธิการแสดงออก ของความคิดเห็นแม้ว่าจะแตกต่างกับรัฐบาลนะคะของกลุ่มประชาชนทุกทุกสีเสื้อ ดังนั้นถือเป็นสิทธิ์ของท่านนะคะที่ท่านจะออกมาชุมนุมได้นะคะรัฐบาลพรรคเพื่อไทยนะคะก็จะมี หน้าที่ในการรักษากฎหมายแล้วก็รักษาความปลอดภัยอำนวยความสะดวกในเรื่องของการจราจรต่างๆให้กับกลุ่มผู้ชุมนุมรวมถึงต้อง อำนวยความสะดวกในเรื่องการจราจรและรักษาสิทธิทางกฎหมายให้กับผู้ที่ไม่ได้มาร่วมชุมนุมด้วยนะคะ แต่ว่าก็อยากจะฝากข้อคิดไปถึง กลุ่มผู้ชุมนุมนะคะโดยเฉพาะแกนนำนะคะให้นำบทเรียนในอดีตนะคะมาเป็นเครื่องเตือนสติด้วยนะคะว่าผลเสียที่ที่เคยเกิดขึ้นนะคะจากการชุมนุมนะคะซึ่งใช้ความรุนแรงนั้นนะคะส่งผลกระทบอย่างไรต่อประเทศชาตินะคะดังนั้นก็ขอให้ท่านใช้ความระมัดระวังนะคะในการบริหารจัดการม็อบเพราะว่าหากเหตุการณ์บานปลายแล้วนำไปสู่ความรุนแรงนะคะก็จะไม่เกิด ผลดีกับใครทั้งสิ้นนะคะ ยกเว้นผู้ที่จ้องฉกฉวยผลประโยชน์นะคะจากความรุนแรงและการบาดเจ็บล้มตายของพี่น้องประชาชนนะคะแต่ก็ขอ ให้ความเชื่อมั่นกับพี่น้องประชาชนว่ารัฐบาลจะสามารถ ควบคุมสถานการณ์แล้วก็บริหารจัดการสถานการณ์นะคะจนทำให้และรักษาความมั่นคงปลอดภัยของประเทศได้อย่างแน่นอนนะคะ ในส่วนของ การ ข้อเรียกร้องนะคะของกลุ่มม็อบของเสอ้ายนะคะในเรื่องของการ ข้อเรียกร้องต่างๆนั้นขณะนี้นะคะรัฐบาลก็ได้ยินและรับฟังข้อเรียกร้องของท่านนะคะเพียงแต่ว่าเรื่องไหนที่มีประโยชน์นะคะก็จะมีการรับเอาไว้พิจารณาแต่ในข้อเรียกร้องบางเรื่องนะคะที่ไม่มีเหตุผลและเป็นไปไม่ได้นะคะรัฐบาลก็คงจะไม่สามารถทำตามข้อเรียกร้องของท่านได้เช่นกันนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของการใช้วิธีวิถีทางที่ไม่เป็นประชาธิปไตยในการเปลี่ยนรัฐบาลนะคะ เนื่องจากว่ารัฐบาลของนางสาวยิ่งลักษณ์นั้นนะคะถือว่ามีความชอบธรรมในการที่จะอยู่บริหารประเทศเนื่องจากว่าผ่านการเลือกตั้งอย่างถูกต้องนะคะจึงมีความชอบธรรมที่จะบริหารราชการแผ่นดินนะคะจนครบวาระแต่ก็ไม่ได้แปลว่านางสาวยิ่งลักษณ์นะคะจะยึดติดกับอำนาจ แต่ว่า พรรคเพื่อไทยนะคะและรัฐบาลยอมรับการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองค่ะถ้าเป็นไปตามระบอบและกติกาของประชาธิปไตยไม่ใช่ด้วยวิธี ที่ผิดกฎหมายด้วยวิธีนอกวิถีทางประชาธิปไตยนะคะ ดังนั้นนะคะ ข้อเสนอในที่ไม่มีเหตุผลและเป็นไปไม่ได้ในบางเรื่องของกลุ่มผู้ชุมนุมนั้นนะคะก็ คงจะขอให้ท่านก็เป็นผู้ใหญ่กันแล้วนะคะก็คงจะขอให้ท่านทบทวนนะคะเพื่อประโยชน์ของชาติแล้วก็ ประเทศนะคะ และจุดสุดท้ายนะคะที่จะขอฝากไว้กับกลุ่มผู้ชุมนุมนะคะแม้ว่ารัฐบาลจะเคารพสิทธิในการชุมนุมของท่านนะคะและแม้ว่าเราจะทราบดีว่าท่านมีความคิดเห็นแตกต่างจากรัฐบาลแต่รัฐบาลไม่เคยมองว่าพี่น้องประชาชนนะคะเป็นคู่ขัดแย้งของรัฐบาลแม้ว่าท่านจะออกมาชุมนุมโดยที่มีความคิดเห็นแตกต่างจากรัฐบาลแล้วก็จะให้ความดูแลในเรื่องความปลอดภัยและอำนวยความสะดวกในการชุมนุมให้ท่านอย่างเต็มที่นะคะเพียงแต่ขอให้ท่านอยู่การชุมนุมของท่านอยู่ในกรอบของ กฎหมายแล้วก็ขอให้ท่าน ระมัดระวังอย่าตกให้ตัวเองเป็นเครื่องมือในการที่จะเป็นเครื่องมือในการสร้างสถานการณ์ความรุนแรงนะคะเพราะว่าหาก ท่าน บาดเจ็บหรือว่าเกิดความสูญเสียขึ้นนั้นนะคะก็จะทำให้บุคคลในครอบครัวของท่านนะคะเสียใจนะคะแต่ว่า อย่าปล่อยนะคะให้คราบเลือดและน้ำตาของท่านเป็นบันไดเพื่อก้าวสู่อำนาจของบุคคลที่ไม่มีความหวังดีกับประเทศชาติค่ะก็อันนี้นะคะก็คงจะเป็นสิ่งที่ทางพรรคเพื่อไทยอยากจะฝากเรียนพี่น้องสื่อมวลชนค่ะ